ยินดีต้อนรับสู่เขาพลายดำ บรรยากาศดีนะ ขยายทางแล้วเตรียมจอดรถดูชมวิวได้นะ อันนี้มีที่ชมวิวฝั่งนี้
แม่อยากดูแม่ก็เปิดกระจกลงได้นะ ได้ไม่ตาลาย
จุดชมวิว เขาพลายดำครับ สิชลครับ ตรงนี้จุดชมวิว ที่จอดรถสบายครับ เดี๋ยวเราต้องขี่เลาะชายทะเลไปฝั่งนู้นนะ ร้านกาแฟ ครีมเหรอ สวยเลยดูร้านของนู้น อันนี้เป็นร้านอาหารนะ
อ่า
โอ้สวยดี เออ หาปูอีกไหมล่ะ <laughs> บรรยากาศภายในร้านครับ มีจุดชมวิว ออกไปดูชมวิวนู่นไหมล่ะ เดินทางต่อครับ
ให้เขาปอกให้เขาปอกไก่ไอ้นี่ให้เลยโฟม
อะไรน้ำได้
อืม นี่อันนี้ปลาเอาสองถ้วยไหม
เออ ไม่มี
อืม เอาอะไรอีก
เออ
เอาผักหน่อยไหม
อืม
แป๊บนึงนะ อืม ค่าโจ๊กค่าอะไรเงี้ยก็ไปเลือกในใบแค่นี้แหละให้เขานึ่งให้ อืม โอเคไปให้เขานึ่งเลย เทให้นั้นหน่อย ชักด้วย
มือชงนะเนี่ย เนิร์ดอยู่
นี่ไง
ถ้าไม่นั่งก็ตะเกียบในนั่นก็มีช้อนใหญ่ตะเกียบช้อนใหญ่
ช้อนข้าวต้ม ช้อนอะไรไม่มี
นั่นแหละแม่มันของมันนั่นนะ
ไม่มี
ร้อน
เหรอ
บูดที่บอกบูด
กำลังบูดกำลังบูด
ก็เขากุ้งนึ่งมาเนาะ
โอ้ร้อนร้อนอร่อย
อันนี้ปลาใช่ไหมเนี่ย
ใช่อร่อย
กำลังบูด
นั่นน่ะซีฟู้ดอยู่เนี่ย
นี่
ขอเขาดิ
ไม่เดี๋ยวขอเดี๋ยว
อืม
อะไรบักกุเต
เตะปลา
บากุเต อืมอืม
ร้อนอีกแล้วสิ
อืม
อีกแล้วไง
อ๋อมา
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
อืม
เออเนี่ย
กินไม่เปล่าไม่นี่
บ้านนำ้ราดครับโอ้ทางลง
ไปทางลัดแน่เนี่ย
ไปเรื่อยๆเลย
ทางลัดปะเนี่ย
ไม่มีลัดครับมีป่าในเขาอย่างเดียวขึ้นเขาลงห้วยอย่างเดียว เมารถก็ เตรียมยามาด้วยนะครับ ไม่ชินทางก็ศึกษาเส้นทางก่อน ทางคดเคี้ยวมาก โอ้โห
หลบไม่ได้เลย
ทางดีอยู่แต่ว่ามันคดเคี้ยวเยอะไป
ดีนะยังไม่มีรถสวน
รถมาหลบไม่ได้ เออ
จวดเลย ทางเข้าเลี้ยวซ้ายไปถึงแล้วจ้า น่าจะมีเจ้าหน้าที่เสียบัตรผ่านครับ
ดูซิเขาควักเท่าไหร่
รถทัวร์ รถทัวร์50 6 ล้อ50มันเข้าได้รถทัวร์ สี่ล้อใหญ่ 50
เรารถสี่ล้อ
เล่นน้ำได้ยัง
มีค่าบริการที่จอดรถ20 บาทค่ะ
โอ้คนเยอะเลยนะวันนี้
ได้เลย
<laughs> หาที่จอดรถกันก่อน ใกล้ๆฝั่งนู้นนะ อ้าวถึงแล้วครับ บ้านนำ้ราดน้ำซับ สุราษฎร์ธานีครับ วันหยุดขัตฤกษ์คนเยอะวันนี้ เดินตรงไปเลย อยู่ในสวนในป่าเลยนะ สิ่งที่ของนำเข้าไปในพื้นที่กระเป๋าขนาดเล็ก อ๋อ
อ๋อนี่ค่ะ
อ๋อ
ไม่มีวิวแชร์
ลงทะเบียนก่อน นกเขียนเลย ค่าเข้าชมป่าต้นน้ำนั่งพายเรือ70 บาทเข้าชม30
อยากพายายมันไปเลยว่าเขาเดินแป๊บเดียว
ตามนี้เลย
เหนื่อย
มีล็อกเกอร์ให้ครับส่วนตัวครับ กระเป๋า เสื้อผ้าเก็บในล็อกเกอร์ฟรีครับ
จะเปลี่ยนเสื้อผ้าก็คือห้องน้ำซ้ายมือเดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จแล้วมาเก็บล็อกเกอร์นะคะ
ต้นน้ำบ้านนำ้ราด
ได้ใช่ไหม
โอ้ฝั่งนู้นเป็นสวน
ตัวเองจะเข้าห้องน้ำกันก่อนไหมพื้นที่ด้านในจะไม่มีห้องน้ำนะ
อ๋อได้เดิน
เดี๋ยวไป survey ก่อนได้ไหมแล้วค่อย
ได้ได้ค่ะตัวเอง
โอ้
ตัวเองมีบุหรี่ไฟแช็กติดตัวมาไหมคะไม่มีนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่มีครับไม่มีใครโดด แต่ตอนมาค่อยมานี้ได้ใช่ไหม
จ้ะ
เดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวค่อยบอกพี่เขาว่าจะออก
ใช่ใช่มาบอกหนูแล้วก็ออกไปข้างนอกได้เลยจ้ะ
อ๋อ โอเคขอบคุณครับ
เขาบอกซื้อบัตรครั้งเดียวเข้า
พี่จะไปห้องน้ำกันก่อนไหมคะ
โอ้สบายเลยมั้ง เออ ปู
อันนี้ปูอะไร
ฮะ ปูป่าเจ้าถิ่น แดนใต้ตาหายนะ
โอเค ไปกันต่อ
ไปฝั่งนู้นเลย
เอาใกล้ๆ
โอ้ ดูดิ
อันนี้เรียกอะไรใบบอนเหรอ
บอนป่าหรือเปล่าดูดิกันฝนได้เลยนะ
มันกินได้ไหม
ดูต้นได้หลายปีเลย โอ้โหไม่ใหญ่น่าจะเข้ามาได้เนี่ย เนาะ
อืม
เนี่ยมันเป็นทางลงเดินง่ายเอง โอ้
เห็นได้ไหม
มีเห็ดถ้วยแชมเปญ
สีสวยนะแต่ว่ามอง
สีสวยไม่มี แต่น่าจะเคยขึ้นนั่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 นเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่นี่นี่กล้องมาดูนี่
นะ
นี่ครับเห็ดถ้วยแชมเปญ มาแล้วต้องได้เห็นนี่นี่นี่ นี่นี่ ชัดๆถ้วยแชมเปญ เห็นดังสีแดงๆ โอ้ใสมาก ฝั่งนี้ก็มีนะเห็ดถ้วย
อืม
โอ้โห ใสมากเลย นี่นะ โอ้โห วันนี้คนเยอะเนอะ
อืม อันนี้จุดเล่นน้ำ
เออ ปลา เห็นไหม นู่นน่ะ ปลาบานเลยข้างล่าง ปลาเยอะเลย ไปเลี้ยงสักตัวไหม นู่น ใสเลยเนี่ย โอ้โห ปลามันเยอะเลยนะ
อืม
ดูดิคนเล่นปลามัน น่าเล่นไหมหรือคนเยอะไป น้ำใสมากเลย ครับครับ โอ้ น้ำใสยัง เนี่ย
ฝั่งนี้สงบหน่อย
เออ
อ๋อนี่ไงถ้าเราสนใจพายเรือแล้วก็พายได้
อ๋อที่เป็นรูปเรือใช่ไหม
มันจะพายคนละเส้นทาง
โอ้โห โหน้ำใสมากเลยปลาบานเลย
พายไหมล่ะ พายชมพายเอง
ไป พายเองไง เดี๋ยวเราเปลี่ยนเสื้อผ้ากัน น้ำใสมากเลย นู่นกล้วยไม้เต็มเลย บ้านนำ้ราดครับจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้วัดคนเยอะ น้ำใสมากครับ ใสเกิน กล้วยป่าเต็มเลย นี่นะ โอ้น้ำเย็นมากเลย เย็นมากเลย ปลาเยอะเลยตัวเบ้อเร่อเลย ไม่กลัวคนเลย โอ้ระวังลื่นนะเนี่ย วันหยุดเด็กเยอะจะประมาณนี้ ถ้ามาวันธรรมดาก็น้ำจะใสมาก ขนาดคนเยอะนึง น้ำยังขุ่นหน่อยเลย ดูปลา เป็นน้ำซับนะ อยู่กลางหุบเขาเลย สนุกเลยเด็กๆเล่นน้ำ กระโดดเลยวัยรุ่น
น้ำลึกไหมอ่ะ
ไอ้ยะ ไอ้ยะ สนุกเลย
ขึ้นไม่ได้มาขึ้นได้
โอ้โหคนเยอะวัน หยุดขัตฤกษ์คนจะเยอะเป็นพิเศษเลย เด็กๆเล่นน้ำกัน แต่น้ำใสมาก เขาจะแบ่งครึ่งเป็นสองฝั่ง ส่วนนี้คนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ส่วนนี้คนจะเยอะ ใสมาก ใสมากเลย ไปพายเรือกัน
ยายดูนี่
ไปพายเรือกัน ค่าพายเรือคนละ50ต้องมีบัตรไหม
ไม่ต้อง
เอาครับครับครับ ไปจ่ายตังค์ละคนละ50พายเรือ นี่ครับจ่ายคนละ50 บาทพายเอง ถ้าเพิ่มอีก50 บาทจะมี เด็กพายให้ ฝั่งนู้นเรา เล่นน้ำกัน
หรือด้านหลัง
นกพายอะไรก็ได้
เออ
ที่กี่เรือครับ
เรือครับ
พายเองเหรอครับ
พายเองอ่ะ
ยกเท้าสูงๆนะยกเท้าสูงๆ
อืม
เท้าสูงๆ เดี๋ยวนะเดี๋ยว
นกเป็นคนพายเลย
เดี๋ยวผมเอาลำใหญ่ให้ดีกว่า
เออ เจ้าหน้าที่เตรียมเรือก่อนครับ เอา เขาพายเป็นทางเราวงกลมก็ได้เราทฤษฎีใหม่ในการพายเรือปฏิวัติแล้ว ระวังระวังระวัง เอา กินไม่คาไม่ได้นะเรา <laughs> กลับหรือว่าไปเนี่ย <laughs> ประสบการณ์ใหม่ครับ เออถ้ามันเอียงฝั่งนี้ เอียงซ้ายแล้วก็ปัดมา ปัดซ้าย เออนั่นแหละนะ ดูแล้วไม่ได้ถ่ายรูปหรอกดูแล้วไม่ได้ถ่ายวิดีโอดูแล้วจะ <laughs> ฝึกพายเรือกัน นู่น มันเอียงฝั่งนี้ก็ปัดไป นั่นแหละนั่นแหละเป็นแล้วเนี่ย โอ้โหน้ำใสอยู่นะเนี่ย ฝั่งนี้ นั่นแหละฝั่งนี้ไปนั่นแหละบรรยากาศ นี่ เอาจ้วงไป จ้วงไป โอ้โห เป็นประสบการณ์ใหม่ที่พายเรือยากมากเลย โอ้ลมเย็นจัง นี่ ไปแล้ว โอ้กล้วยไม้ครับ ดูได้แต่ตาครับ กล้วยไม้เฮ้ยลูกอะไรนะ กินได้ไหมเนี่ย เนี่ยเขาพายเป็นโลเราพาย100 เมตรเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อ
เซเว่นไม่มี
เป็นไงบ้างกลับแล้วเหรอ
แล้วไม่ไหวมันหมุน
เพื่อเวียนหัวในพายเรือ ของเราชิลมากเลย ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เขาทำอะไรกันนู่นข้างหน้าน่ะ ตัดมาฝั่งนี้ฝั่งนี้
เดี๋ยวมันจะชนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สูงสุดเต็มเอวครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สูงเต็มหัวพี่นะไม่ได้หัวธรรมดาพี่นะหัวเข่าพี่
เดี๋ยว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 เอาฝั่งนี้ออกก่อนโอเค
ครับ
อย่าขยับอย่าขยับเนาะหลบเข้าก่อน
พี่เดี๋ยวตากล้องตกน้
โอ้
พายยากกว่าทะเล
เออหมุนเขาพายไปข้างหน้าเราหมุนเราเวียนหัวนั่นอ้าวไป สนุกสนานเลยครับ เอา ฝั่งนี้ฝั่งนี้ขวาขวา นี่ เราพายแล้วเราพายคนเดียวเต็มเรือเลยขวางไปหมดเลย
พี่เติมน้ำมันอยู่พี่ เสียได้พี่ถังน้ำมันขึ้นไม่เกิน
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ลงไปก่อน
ได้ขึ้นกับเครื่องทางแล้วพี่
ภูเขาฝั่งนี้ ต้นอะไรเนี่ยผักหวานหรือเปล่าเนี่ย
แต่อันนี้สวยนะ
เออ ระวังให้เขาแซงเสียชื่อไปไป โอ้ปลาเยอะเลยนะนู่น นู่นน่ะปลาเยอะเลยใต้น้ำ
เรา slow life เรา slow life เราต้องรีบไปไหนล่ะ
ดูแล้วเหงื่อออกก็ไม่ใช่ slow life แล้วเรา
หัวหน้าพาลงมานะ
เออฝั่งนี้ นี่นี่นี่โอ้ต้นไม้ วิวภูเขาอยู่ ฝั่งนี้นก นี่กล้วยป่ากล้วยป่าฝั่งนี้ฝั่งนี้ โอ้ดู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 ฝั่งนี้ฝั่งนี้ นะ โอ้โหกล้วยป่ากล้วยป่า พายเรือเป็นอะไรที่พายยากมาก นี่มาแค่นี้หมุนสองรอบแล้วเนี่ยฝั่งเนี้ย ฝั่งนี้ พายยากมากเลย โอ้โหต้นนี้ ต้นไม้ต้นนี้นก นั่นน่ะ เอา พายแล้วหนู
เขาเป็นผู้หญิงเหรอเอ้า
หอยหอย ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เยอะๆ นี่
นี่ให้ดูใกล้ชิดไง
ไป นี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ไปไปไปฝั่งนี้นั่นแหละ ไปพายได้เลี้ยงกาแฟเร็ว
ไม่ตรงเลยว่ะเรือนี่ไอ้ยาตายดันอยู่แล้ว
โอ้ดูต้นไม้นะ โอ้โห
ข้างหน้ามีเซเว่นครับพี่
ไปไปนั่นมีทางขึ้นอยู่ตรงนั้นน่ะนั่นน่ะผู้พิชิตแล้วโอ้โหไปเลยเรา โอ้โห นั่นใกล้ถึงแล้วครับ ผู้พิชิตเส้นทาง พายเรือบนภูเขา โอ้โห ฮะ ผู้พิชิตผู้พิชิต เนี่ยผู้พิชิต วนจนเวียนหัวเลย ไปได้อีกไหมครับข้างใน อีกไกลเหรอ
มีเซเว่นกับ KFC
เอาอีกแล้วเมื่อกี้เขาพายเรือหมุนกัน
มีเซเว่นด้วยครับผม KFC ก็
มีเซเว่นด้วย
พี่เล่นน้ำเหรอพี่
แล้วนี่คือมันลงเหรอ
อันนี้แหละไปตามน้ำพี่ตอนกับทนน้ำครับ
อันนี้เรากำลังทวนน้ำหรือตามน้ำ
ไปตามน้ำครับ
นี่ไปตามน้ำเหรอ อ๋อต้นน้ำคือที่
ต้นน้ำอยู่ที่เล่นน้ำเหรอครับพี่
อ๋อ
ชิลมากเหงื่อแตกเลย
มีรถครับ
สภาพชิลมากเลย
หน้าฝนจะเป็นแบบนี้พี่น้ำจะไม่ขุ่นเลยพี่
น้ำใสมากเลยนะ โอ้ต้นไม้อ๋อมันล้มเหรอ ต้นไม้ล้มแล้วขึ้นเองนี่นี่ พอต้นไม้ล้มแล้วมันขึ้นเลย หนึ่ง สองสามสี่โอ้โห สี่ยอดกุมารวะเนี่ยต้นไม้ล้มนะแต่มันแตกหน่อขึ้นเนี่ย นี่ เออ สวย นู่น ไปไม่ได้แล้ว
ได้ครับพี่
สุดแล้ว
สุดทางเลยพี่ไม่มีอนาคตแล้วพี่
หมดแล้วเรา สุดทาง
พี่ครับพี่ไปเลยหาได้
เออ ไม่เราคืออยากจะชมแบบใกล้ๆไง ใกล้ๆใกล้จัดเลยเนี่ย นี่ เอา สุดแล้วนี่สุดแล้ว
ไปให้ถึงเชือกเลย
นี่ไปถึงเชือกเลย นี่ สุดแล้วครับ สุดแล้วครับสุดแล้ว เหนื่อยเลยธรรมชาติแบบใกล้ๆเลยเอาเป็นหน้าที่เลยเนี่ยมีปลาอยู่นั่น ปลาดิบ อ่ะเราพายเรือกลับกัน สภาพ พายเรือเสร็จแล้ว สภาพ เสร็จภารกิจแล้วครับ เดินทางกลับกันแล้วครับ สนุกมากพายเรือ ตอนไปพายไม่เป็นขากลับพายเป็นเลย